ข้าวผัด ขึ้นไปทำไม ฮะ ขึ้นไปทำไมต้นไม้อ่ะ ฮะ ไปไล่จับนกกันดิ โอ้ยไม่ได้มันดอกลงมา ลงมาไปไล่จับทำไมนกอ่ะ ฮะ โอ้คือไปไล่จับนกบนต้นไม้นู่นน่ะ โอ้ ไม่ใช่โอ้ จะเป็นแมวเป็นลิงนี่คือไป เรื่อยเลยนะเนี่ย นู่นน่ะ โอ้โหไปรับเล็บอีกรับเล็บข้างบนอีก จะเป็นแมวหรือเป็นลิงเนี่ย อ่ะ จะเป็นแมวหรือจะเป็นลิง ฮะ ลงมา โอ้ย ดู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  ดูน้องแมว น้องแมว จะเป็นแมวหรือจะเป็นลิงเนาะนี่เนาะ ลงมาเร็ว ขึ้นไปไล่จับนก ต้นไม้นู่นนะ ขึ้นไปอีกแล้วไปเรื่อยเลยนะเนี่ย ลงมาลงมาพูดอ่ะ ดูดิดูดิดูดิ ไม่ได้ไปหรอกนกอะ ลงมา ลงมา ไปไล่จับนกข้างบนนู่นนะ โอ้โห
เนี่ยดีเนี่ยมันขึ้นนี่จะได้มีรังอะไรตรงนี้
เออ
เนี่ยแต่เกี่ยวเลยเนี่ยแล้ว
นะ
ไม่มีแล้วรัง ไม่มีรังก็แต่รังก็ไม่มี อีกตัวไปไหน
ไปวิ่งเข้าไปแล้ว
ตัวลายหางคอล่ะ
เออวิ่งไล่เข้าไปแล้ว เหลือนี่แหละ
ลงมาเร็ว
ออกมา ลงมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วมากินขนมเร็ว กินขนมเร็ว มองมอง ลงมา เห็นนกบินไม่ได้เลยนะเนี่ยไม่ยอมลงเนี่ย ไปละไปอีกแล้วขึ้นไปอีกแล้วขึ้นไปอีกแล้ว โอ้โห จะได้เลี้ยงแมวหรือเลี้ยงลิงเนาะนี่เนาะ อะ จะได้เลี้ยงแมวหรือเลี้ยงลิงเนี่ยฮะ โอ้ นู่นน่ะแงนมองอีกเลยเนี่ย ลงมา ลงมา ลงมาลงมา มาเร็วลงมาเร็ว ลงมา โอ้ มาเร็ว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  ขึ้นไปทำไม ฮะ ต้นไม้ก็ไม่ได้ต้นเล็กๆเอามา ลงมา มาเร็ว ลงมานี่ ลงมา อึ๊บ <laughs> กระโปดสาลงมา จะเป็นลิงหรือจะเป็นแมวเฮ้ย ข้าวผัดเอ้ย มา น่ะจะไปเขาผูกไว้เชือกอะ ไป ไข่ดาวมาแล้ว ไข่ดาวมาแล้ว พากันขึ้นพาขึ้นต้นไม้พากันดื้อจริงๆเลยเนี่ย นะ สองตัวเนี่ย พากันดื้อจริงๆเลย